สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดขอเชิญรับฟังครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร่ วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นน้อมตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นน้อมตัวก้าวออก ไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นน้อมตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดในวันนี้ได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าการเสริมกำลังที่ตั้งหัวข้อเช่นนี้ก็เพราะว่าในบางครั้งบางคราวเนี่ยเรามีความรู้สึกอ่อนล้าหมดแรงหมดกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหมดกำลังใจก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลยท้อแท้หมดหวังไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ไม่อยากที่จะพบหน้าใครไอ้ความรู้สึกอย่างนี้นี่แหละครับที่ทำให้ผู้คนมีความลำบากใจมากๆและมีความทุกข์ใจไม่รู้จะทำอย่างไรดีจะหันหน้าไปพึ่งใครในยามที่เราประสบความยุ่งยากลำบากใจเช่นนี้ถ้าหากว่าเรามีที่พึ่งที่พิงเราก็พอจะมีที่ให้กำลังใจเราได้แต่ในยามที่เราไม่มีใครที่จะพึ่งพิงได้บางทีเราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเมื่ออ่อนอกอ่อนใจมากขึ้นก็ไม่อยากพบหน้าใครอีกต่อไปความรู้สึกเช่นนี้นี่แหละครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยมีความไม่สบายใจมากๆและต้องการที่จะหาความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งในความเชื่อของชาวคริสต์นั้นเราเชื่อว่าเรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดูแลเอาใจใส่และให้กำลังจิตกำลังใจเราในยามที่เราท้อแท้หมดหวังยุ่งยากลำบากและทุกข์ใจเมื่อเรามอบความไว้วางใจกับพระเจ้าและทูลขอต่อพระองค์เหมือนอย่างผู้เขียนสดุดีในบทที่119ที่ได้รำพึงภาวนาและทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องอยู่ในสภาวะอย่างนี้เขาทูลขอต่อพระเจ้าว่าจิตใจของข้าเนี่ยละลายไปด้วยความทุกข์ความเศร้าความโศกในภาวะเช่นนี้ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังให้ข้าสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นได้ตามพระวจนะตามคำสอนของพระองค์ที่เขาพูดอย่างนี้ก็เพราะเขาเชื่อว่าพระวจนะคำสอนของพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนกับพลังกายและพลังใจเป็นโคมที่ส่องทางให้ดำเนินชีวิตมีทางที่จะเดินหน้าต่อไป ไม่มีทางตันไม่มีความมืดมิดแต่ยังมีความหวังอยู่เสมอในยามที่จิตใจอ่อนแรงและหมดกำลังเช่นนี้นี่เองเราต้องการใครสักคนที่จะมาช่วยพยุงตัวให้เราลุกขึ้นฉุดแขนเราที่จะเดินหน้าต่อไปไม่ให้เราต้องหมดอาลัยตายอยากหรือท้อแท้หมดหวังจนไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปผู้เขียนสดุดีบทนี้ยังได้หนุนใจเพิ่มเติมว่าให้เราเนี่ยพึ่งพาอาศัยพระเจ้าเขาพูดอย่างนี้ว่าจิตใจของข้าเนี่ยมันอ่อนระโหยโรยแรงคอยความรอดหรือการรอดพ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ข้าก็ยังหวังอยู่ในพระธรรมคำสอนของพระองค์และในวันที่ข้าร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ก็จะทรงตอบพระองค์ทรงเพิ่มกำลังจิตกำลังใจให้แก่ข้าพระองค์เพราะฉะนั้นคนที่พูดอย่างนี้ได้เนี่ยแสดงว่าเขายังมีความหวังอยู่แสดงว่าเขายังมีที่พึ่งที่พิงมีผู้ที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในยามที่มีความทุกข์ยากลำบากเพราะเขาบอกว่าในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงตอบถ้าหากว่าเราพูดอะไรกับใครสักคนหนึ่งและไม่มีเสียงตอบกลับมาเราก็คงจะหมดหวังอีกละและพระองค์ทรงโปรดให้ข้าเนี่ยกล้าหาญโดยประทานกำลังแก่จิตใจของข้าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยข้าให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นด้วยเถิดและเมื่อเรารอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นได้แล้วเนี่ยเราก็มีกระจิตกระใจในการที่จะขอบพระคุณพระเจ้าเหมือนอย่างที่ผู้เขียนสดุดีว่าเมื่อพระเจ้าทรงกอบกู้ช่วยเหลือให้เขาลืมตาอ้าปากยืนหยัดต่อสู้ได้ท่ามกลางความทุกข์ความเดือดร้อนความเศร้าความโศกความอิดหนาระอาใจเนี่ยเขาขอบคุณพระเจ้าได้อย่างนี้ว่าจงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจหมายความว่าในพระผู้เป็นเจ้านั้นไม่มีอะไรที่มันแคบเกินกว่าที่พระองค์จะทรงช่วยได้พระองค์ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายหมายความว่าพระองค์ทรงโอบกอดเราพระองค์ทรงช่วยเหลือเราเพราะความรักมั่นคงของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดการณ์หรือเข้าใจได้และขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงสร้างบรรดาดวงสว่างขนาดใหญ่เพราะในยามที่เราทุกข์ใจเนี่ยแม้จะมีแสงสว่างสว่างจ้าแต่บางทีเราก็มองอะไรไม่เห็นแต่พระเจ้าพระองค์นี้ทรงสร้างดวงสว่างทำให้เรามองเห็นดุจจะกลางวันและขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นเพราะฉะนั้นกำลังจิตกำลังใจและความหวังของเราจึงมิได้มาจากตัวของเราเองแต่มาจากการเสริมกำลังขององค์พระผู้เป็นเจ้าและการที่จะเสริมกำลังได้เนี่ยเราก็ต้องเชื่อและไว้วางใจว่าพระองค์จะทรงช่วยเราในยามยากลำบากได้เราอาจจะร้องทูลว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงสงวนชีวิตของข้าไว้เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงนำจิตใจของข้าออกมาจากความยากลำบากเพราะเห็นแก่ความชอบธรรมของพระองค์อันนี้เป็นการร้องทูลขอของผู้เขียนสดุดีในบทที่ 13 นะครับเพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าทรงสงวนชีวิตของเราไว้เราก็จะไม่ตายและการที่พระเจ้าทรงนำจิตใจของเราออกมาจากความยากลำบากทำให้เรามีกำลังจิตกำลังใจและสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าพระองค์นี้ไม่เคยทอดทิ้งเราแนวคิดนี้จึงสอดคล้องกับคำสอนของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ที่บอกว่าท่านไม่เคยรู้หรือท่านไม่เคยได้ยินหรือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจคือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลกพระองค์ไม่ได้ทรงอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยความเข้าพระทัยของพระองค์ก็เหลือที่จะหยั่งรู้ได้พระองค์ทรงประทานกำลังแก่คนที่อ่อนเปลี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรงเพราะฉะนั้นแสดงว่าท่านอิสยาห์พยายามที่จะเรียกความเข้าใจของหลายๆคนที่หมดแรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยรู้เราเคยเห็นและเราเคยได้ยินว่าในยามที่เราหมดเรี่ยวหมดแรงในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยพระเจ้าไม่ได้หนีหายไปไหนพระองค์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเราแต่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ๆเราคอยช่วยเหลือประคับประคองเราเราต่างหากที่มองไม่เห็นพระเจ้าเพราะเราให้ปัญหาและความทุกข์นั้นมันยิ่งใหญ่กว่าความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าพระองค์นี้ไม่เคยอ่อนเปลี้ยไม่เคยหมดแรงไม่เคยหมดกำลังพระองค์ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยและพระองค์ยังคงทรงพลังอยู่เสมอไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราพระองค์ก็ทรงพลังมากพอในการที่จะกอบกู้เราไว้เพราะฉะนั้นเราจะพึ่งพาอาศัยอะไรอีกนอกจากพระเจ้าพระองค์นี้และพระเจ้าพระองค์นี้เนี่ยเข้าพระทัยเราได้อย่างเหลือที่เราจะเข้าใจได้ด้วยซ้ำไปเพราะความเข้าพระทัยของพระองค์เหลือที่จะอย่างรู้ได้เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเมื่อเราไม่เข้าใจตัวเองอย่าว่าแต่ไม่เข้าใจผู้อื่นเลยบางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงคิดอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงท้อถอยอย่างนี้เราไม่เข้าใจแต่พระเจ้าทรงหยั่งรู้และทรงเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจก้นบึ้งของชีวิตจิตใจของเราและพระองค์ทรงทราบว่าเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นพระองค์ก็จะทรงเพิ่มแรงให้เรามีกำลังที่จะฮึดสู้ไม่ยอมท้อถอยหรือท้อแท้อีกต่อไปท่านผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ในตอนนี้ได้เตือนให้เรารู้สึกและสำนึกในพระคุณของพระเจ้าพระองค์ทรงเสริมกำลังเสริมแรงของเราให้หยัดยืนอยู่ในยามที่มีความตกต่ำในยามที่เราหมดหวังท้อแท้และสิ้นหวังพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้นใหญ่ยิ่งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ขอเพียงแต่ให้เรายอมที่จะสยบอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ขอรับการช่วยเหลือจากพระองค์อย่าหยิ่งผยองคิดว่าเราช่วยตัวเองได้ไม่มีใครช่วยตัวเองได้ในวิกฤตของชีวิตบางครั้งเราท้อแท้หมดหวังจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ท่านอิสยาห์จึงได้ยกตัวอย่างของอับราฮัมซึ่งเป็นบรรพบุรุษและเป็นต้นแบบแห่งความเชื่อว่าท่านอับราฮัมเนี่ยยอมเชื่อฟังและทำตามพระบัญชาของพระเจ้าแม้จะต้องละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดบ้านช่องห้องหอที่มั่นคงและความเป็นอยู่ที่สุขสบายอยู่กับญาติพี่น้องที่สุขสบายมีทรัพย์สมบัติมากมายอยู่ในดินแดนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยและไม่มีศัตรูที่จะมารุกรานรังควานแต่จู่ๆพระเจ้าเรียกให้อับราฮัมเนี่ยละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดเพื่อจะไปยังที่ที่ใหม่ไปยังดินแดนอันแสนไกลโดยไม่รู้ว่าดินแดนแห่งนั้นจะเป็นเช่นใดอนาคตจะเป็นเช่นใดแต่ด้วยการเชื่อฟังและทำตามนี้เองในที่สุดพระเจ้าทรงโปรดอำนวยอวยพรให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตและมีมากเกินกว่าที่เขาคาดหวังไว้ด้วยซ้ำไปเขาก็กลายเป็นต้นตระกูลของชนชาติที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้และเป็นชนชาติที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ว่าจะเป็นชนชาติที่นำพระพรมาสู่ผู้อื่นมาสู่บรรดาประชาชาติทั้งหลายเพราะฉะนั้นอับราฮัมจึงเป็นต้นทานแห่งพระพรที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้และเป็นที่มาของตระกูลขององค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกทรงมาบังเกิดเพื่อจะช่วยเราทั้งหลายให้รอดพ้นจากความไม่ถูกต้องและความผิดความบาปทั้งมวลเราจึงมีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ท่านอิสยาห์จึงชี้ให้เห็นว่าใครได้เร้าใจให้คนชอบธรรมมาจากตะวันออกได้เรียกท่านให้ติดตามได้มอบบรรดาประชาชาติต่อหน้าท่านและให้ท่านและครอบครัวของท่านอยู่เหนือกษัตริย์หรือผู้ปกครองทั้งหลายและได้มอบพวกเขาไว้แก่ดาบของท่านเหมือนผงคลีและแก่คันธนูของท่านเหมือนตอข้าวที่ถูกพัดไปจากอิสยาห์บทที่4นะครับการชี้ให้เห็นเช่นนี้ทำให้เข้าใจว่าบางครั้งอนาคตที่ไม่แน่นอนถ้าเราไปด้วยตัวของเราเองตัดสินใจด้วยตัวของเราเองมันก็จะกลายเป็นความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นแต่ในความไม่แน่นอนนั้นถ้าเราไปกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีความเชื่อมั่นในการทรงนำของพระองค์ทุกสิ่งที่เราคิดว่าไม่แน่นอนก็จะกลายเป็นสิ่งที่แน่นอนศัตรูทั้งหลายที่คิดว่าจะย่ำยีเราจนราบคาบในที่สุดพระองค์ก็ทรงมอบให้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาหรืออยู่ภายใต้ฝ่าเท้าของเรานี่คือถ้าพระเจ้าทรงนำอับราฮัมไปตามพระบัญชาของพระองค์อย่างไรถ้าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีต่ออนาคตของผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์อย่างไรพระองค์ก็จะทรงนำเราทั้งหลายที่มีความเชื่อและมีแผนการที่ดีให้เราได้เดินหน้าต่อไป อย่างมีจุดหมายเราจึงไม่กลัวเราจึงไม่ตื่นเต้นเราจึงไม่ท้อแท้แม้จะพบกับอุปสรรคหรือปัญหามากมายเพียงใดก็ตามพระเจ้าจะทรงนำเราไปตามพระสัญญาของพระองค์อย่างแน่นอนและจุดหมายปลายทางก็คือพระพรอันประเสริฐจากพระเจ้าที่ได้ทรงเตรียมไว้สำหรับคนที่เชื่อและติดตามพระองค์นั่นเองขอให้ท่านทั้งหลายได้มีหลักยึดเช่นนี้ถ้าเรามีหลักคิดและหลักยึดเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีที่พึ่งที่หวังโดยไม่ต้องตกระกำลำบากโดยไม่ต้องปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามเวรตามกรรมหรือเป็นไปตามยถากรรมเพราะเรามีที่ยึดเหนี่ยวที่มั่นคงที่รอคอยให้การช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ขอให้เรารอคอยการเปิดเผยของพระเจ้าด้วยความหวังและด้วยความอดทนและเชื่อว่าในที่สุดเราจะพบกับความหวังอันเต็มเปี่ยมนั้นด้วยความชื่นชมยินดีท่านผู้เผยพระวจนะอิสยาห์จึงได้ยืนยันว่าผู้ใดได้ประกอบกิจและกระทำเช่นนี้ที่ได้เรียกบรรดาชั่วอายุทั้งหลายออกมาตั้งแต่เดิมเราเองคือพระเจ้าผู้เป็นปฐมและกัลปะอวสานเราคือผู้นั้นเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงเป็นที่เริ่มต้นพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราและพระองค์ทรงเป็นจุดหมายปลายทางเราจึงอยู่ในสายพระเนตรอยู่ในการดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้าตลอดเวลาถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่กลัวอะไรเลยเหมือนอย่างที่ท่านได้หนุนใจว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาแห่งความชอบธรรมของเราท่านผู้ฟังคงจะสังเกตนะครับว่าเมื่อพระเจ้าบอกว่าเราเป็นพระเจ้าเราเป็นปฐมและเราเป็นกัลปะอวสานเราเป็นพระเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยเมื่อพระองค์บอกว่าอย่ากลัวพระองค์ไม่ได้พูดไม่ได้ตรัสเฉยๆอย่ากลัวในที่นี้ก็คือเราอยู่กับเจ้าก็แสดงว่าเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่าขยาดหรืออย่าขี้ขลาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าแสดงว่าเรามีเจ้าของก็คือพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราและพระองค์จะปล่อยปละละเลยให้เราจะต้องเผชิญชะตากรรมได้อย่างไรและยิ่งกว่านั้นพระองค์ก็จะหนุนกำลังของเราเพราะบางครั้งบางคราวเนี่ยกำลังของเรามีจำกัดเราหมดแรงแต่เมื่อถึงเวลานั้นพระเจ้าจะหนุนกำลังให้เรามีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไปและถ้าเราช่วยตัวเองไม่ได้พระองค์ก็สัญญาว่าเราจะช่วยเจ้าและเมื่อพระองค์ช่วยแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะยกชูเราด้วยมือขวาก็คือมีพลังแห่งความถูกต้องชอบธรรมของพระองค์เพราะฉะนั้นพระสัญญาอย่างนี้ทำให้เรามีความหวังมีกำลังใจ ทำให้เรากล้าพอในการที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าทำให้เรามีความมุ่งมั่นมากพอในการที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเพราะเชื่อว่าในสภาวะการทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราพระเจ้าทรงชูกำลังเราพระองค์ทรงหนุนกำลังของเราและจะชูให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้จนถึงที่สุดเราจึงมีที่พึ่งที่หวังที่พำนักและที่ไว้วางใจเพราะพระเจ้าทรงสัญญาไว้เช่นนั้นและพระองค์จะทรงรักษาสัญญาที่จะให้เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสุขด้วยความสบายสุขกายสุขใจถ้าเราเชื่อและถ่อมจิตถ่อมใจลงอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ถ้าเรามีพระเจ้าเป็นที่พึ่งที่หวังแล้วเนี่ยพระองค์จะทรงนำเราไปถึงที่หมายปลายทางและในระหว่างทางเมื่อเราล้มลงพระองค์ก็จะทรงพยุงให้เราลุกขึ้นเมื่อเราหมดหวังหมดอาลัยตายอยากพระองค์ก็จะทรงเสริมเรี่ยวแรงให้กล้าแกร่งให้เรามีกำลังมากพอในการที่จะเผชิญกับอุปสรรคทุกสิ่งที่อยู่ขวางหน้าทำให้เราบากบั่นมุ่งไปถึงหลักชัยได้ด้วยความปิติชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราอย่างที่ท่านอิสยาห์ได้หนุนใจว่าแม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและหมดเรี่ยวหมดแรงหรือเหน็ดเหนื่อยหรือชายฉกรรจ์จะล้มลงเสียทีเดียวต่อหน้าต่อตาแต่คนเหล่านั้นที่รอคอยพระเจ้าที่มุ่งมองพระเจ้าที่แสวงหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าก็จะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและจะไม่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเพราะฉะนั้นการเสริมเรี่ยวเสริมแรงจากพระเจ้าเนี่ยทำให้เรามีกำลังใหม่ทำให้เรามีความหวังใหม่พร้อมที่จะบินขึ้นเหมือนปีกนกอินทรีเพราะปีกนกอินทรีเนี่ยมันแข็งแกร่งและมีความแข็งแรงและนกอินทรีบินสูงมีสายตาที่แหลมคมมองเห็นทุกสิ่งที่อยู่เบื้องล่างและมองไปข้างหน้าด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลคนที่มุ่งมองพระเจ้าและรอคอยพระเจ้าด้วยความหวังและด้วยความอดทนก็จะวิ่งอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและจะเดินอย่างไม่อ่อนเปลี้ยคำสัญญาเช่นนี้นี่เองที่ทำให้เรามีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูก็เสริมกำลังจิตและกำลังใจของเราเหมือนกันว่าอย่ากลัวเลยถ้าท่านทั้งหลายเชื่อและท่านทั้งหลายติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านก็จะเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงอยู่เบื้องหน้าเราพระองค์จะคอยช่วยเหลือเราให้เรามีพลังมากพอในการที่จะก้าวเดินออกไปด้วยความหวังและด้วยกำลังใจเมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมในองค์พระผู้เป็นเจ้า
อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง แบ่งกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้ายหมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้ายหมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว ฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ